สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ comeback กับไฟสตูนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าพยายามจะถ่ายแล้วแต่ว่าฝนตกอุตส่าห์ทำธีมไว้อย่างดีว่าวันนี้จะเป็นแบบน้องดอกทานตะวันหนึ่ง แต่ว่าท้องฟ้าไม่เป็นใจนะคะ ดิฉันลงรองพื้นลงอะไรมาเรียบร้อยนะคะ ก็เพราะว่าวันนี้งานของดิฉันนั้นมันจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของว่าเอ้ยแก้มหนึ่งปากหนึ่งไฮไลท์หนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เราได้กล่องที่พิเศษมากค่ะจาก everpink นั่นเองค่ะ นี่ คือเป็นแบรนด์ที่ทำแบบ visual brand ดีมากเลยอะคือมันภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ย เปิดมาจริงๆมันมีแผ่นอันนี้มาด้วยนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนไปไปแบบลองลองสแกนอันนี้ดู อันนี้มันคือรหัส Spotify เป็นเพลงที่แบบ mood โคตรจะดี ทุกคนไปลองสแกนดูอะจะบอกว่าเขาออกของใหม่ด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ ซึ่งซึ่งซึ่ง เราเก็บมาปุ๊บ ของที่เขาออกใหม่จะมีทั้ง brush cream นะคะ ก็คือเป็น liquid blush นั่นเอง แล้วก็มีลิปที่เป็นแบบ color bar แล้วก็จะมีในเรื่องของไฮไลท์ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างไปดูค่ะ คราวที่แล้วนะคะ ติดใจงานผิวจาก everpink กันไปแล้วรอบนี้นะคะ ติดใจกันต่อค่ะกับ everpink Around the Sun นั่นเอง เริ่มกันที่ตัวลิปบาล์มอันนี้เลยนะคะ Comfy Balm เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ หนึ่งบวกค่ะ ขึ้นมาว่ามี เอส พี เอฟ ขนาดนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นลิปบาล์มที่สามารถป้องกันแสงแดดไม่ให้ทำร้ายริมฝีปากเราได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือยังบำรุงด้วยแล้วก็มีสีสันที่สวยมากทุกคนดูดี แล้วก็ยังใส่พวกสารบำรุงต่างๆ พวกน้ำมันมะพร้าว น้ำมันเมล็ดทานตะวันนะคะ jojoba oil วิตามิน อี นะคะ ใส่มาเต็มที่ summer แบบนี้นะคะ ทาลิปที่มีสารป้องกันแดดพร้อมบำรุงเนี่ยก็คือเหมาะเวอร์ค่ะ ตัวลิปบาล์มนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ สีหนึ่งถึงสี่คือแบบสวยไม่ไหว มีตั้งแต่แบบว่าน้ำตาลอ่อนชมพูยันแบบว่ามีความแดงคือครบทุกเฉดเลย ถัดมาที่ Liquid Blush นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เฉดสีในราคาแท่งละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวเนื้อ blush เนี่ยจะเป็นแบบเนื้อ liquid แบบนี้นะคะ ก็จะทาง่ายมาก ใครที่ไม่เก่งทาแก้มเป็นน้ำๆแบบนี้ อันนี้ก็ทาได้นะคะ แล้วก็ pigment สีชัดเวอร์ แล้วก็blend ง่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญคือมันจะมีความ dewy เล็กๆ หลังจากที่เรา blend ไปนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเวลาแบบทาไปปุ๊บโดนแดดก็จะมีความเปล่งประกาย แก้มเราก็จะดูใสๆนั่นเองนะคะ สีสีคือมีตั้งแต่ชมพู ส้ม น้ำตาล อมแดงอะไรเงี้ย คือแบบเหมาะเวอร์ที่จะทาไปเผชิญแดด เออ เป็นสาว summer นะ และสุดท้ายนะคะ Liquid Glow นะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท มาด้วยกัน สอง เฉดสี มันก็คือไฮไลท์เนื้อ liquid นั่นเอง ก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์เนื้อ liquid นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็ใช้ง่ายมาก เราก็แตะๆแล้วก็เกลี่ยลงไปได้เลยนะคะ เขาบอกว่าในนี้เนี่ยมันไม่มีglitter ขนาดใหญ่นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่เกิดที่เป็นคราบๆนะ อย่างบางทีใครเคยใช้เออไฮไลท์แล้วเป็นคราบเพราะอาจจะเป็นเพราะ glitter มันใหญ่เกินไปนะคะ แต่อันนี้ละเอียดยิบสวยมากนะคะ และก็เป็นไฮไลท์ที่ไม่เน้นรูขุมขนนะ เน้นความวาวให้ผิวมันดูสุขภาพดี มีด้วยกันสองเฉดอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีทองไปเลย และด้วยความที่มันอยู่ในคอลเลกชัน Around the Sun นะคะ เขาเลยทำ packaging ให้มันดูมีความแบบเอาพาไปทะเลแล้วแบบหยิบออกมาจากกระเป๋าแล้วมันจะดูแบบเข้ากัน และที่สำคัญทั้ง สาม ชิ้นนี้เนี่ย เป็นวีแกนทั้ง สาม ชิ้นเลย แล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วย no sulfate ไม่มีพวกน้ำหอม ไม่มีพาราเบน พวก mineral oil หรือว่าสารต่างๆ ที่มันจะทำให้ผิวเราแพ้ง่ายเนี่ย ตัวนี้คอลเลกชันนี้ Around the Sun ของ everpink เนี่ยเขาไม่ใส่มาแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวแพ้ง่าย หรือว่าไม่ถูกกับอันนั้นไม่ถูกอันนี้แถมยังเป็นวีแกนอีกนะคะ everpink เขายืนหยัดเรื่องนี้มานานมากเรื่องว่าเขาเป็นวีแกนก็ใช้ได้อย่างสบายใจนะคะแต่ตอนนี้เราไปแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเออแต่ละชิ้นเวลาลงไปที่ใบหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นคือต้องบอกก่อนว่างานผิวที่กริบขนาดนี้นะคะ เพราะวันนี้เราใช้นี่เลย everpink นะคะกันแดดที่เป็น tint แต่ว่าเหมือนเสมือนรองพื้นเนียนกริบนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งอันนี้นะคะของ everpink เหมือนกันอุ๊ยแทงตายแล้วใช้คู่นี้ทั้งคู่นะคะ ไปเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันค่ะ มาถึงงานตานะคะ ก็ดิฉันก็มีการแอบไปแต่งข้างหนึ่งนะคะ วันนี้พยายามจะคุมโทนให้มันอยู่ในความแบบแดดแดดขั้นแรกเราก็จะใช้ตัว Liquid Blush ก่อน อันนี้เป็นสี Midday Dance อ่ะเต้นทำไม เออ ชมพูติดส้มๆ นิดนึง เราจะมาเป็นฐาน base ลูกตานะคะ อ่าเราก็จะทาสี blush ลงไปก่อนนะคะ เป็นการอารมณ์เหมือนว่าปูพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆ แล้วพอเราลงสีเหลืองไปอย่างเดียวอะเขาเรียกว่ามันจะไม่ค่อยสุดแจ่มเท่าไหร่ ดังนั้นเราต้องมีเหมือน base ให้มันค่อนข้างเกาะนิดนึง แล้วก็พอมันเป็นสีชมพูส้มๆ ไปผสมกับสีเหลืองมันจะออกมาเป็นเหลืองที่แบบเห็นปะประกายสวยมากนะคะคุณลองไปทำดูข้างล่างด้วย ด้วยความมันไม่มีสารนู่นนี่นั่นอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้กังวลว่ามันใกล้ลูกตาได้นะ จากนั้นเราก็จะลงอายแชโดว์สีเหลือง พอมันเป็นสีเหลือง yellow อันนี้ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าเราเอาไปทับ blush เนี่ยมันจะมีความชมพูติดออกมานิดๆผสมกันแล้วจะออกมาดี จากนั้นเราจะใช้สีที่มีความชมพูสว่างประมาณนี้นะคะ Summer ซัมใสแล้วก็เกลี่ยด้านบนนี้เลย แล้วก็ค่อยๆ blend ออกมา ขอบตาล่างเราจะใช้สีคุณส้มจกลงไปก่อน เอาแค่ช่วงประมาณขอบขอบตาแล้วก็ค่อยๆ blend ออกมานะคะ จริงๆแล้วต้าไม่ได้อยากให้มันสีส้มอะไรเบอร์นั้น แค่อยากให้มันมีการไล่เฉดเฉยๆ แล้วก็ใช้สีชมพูที่เราคัดเบ้าข้างบนเมื่อกี้ทาลงไปข้างล่างด้วย แนะนำว่าให้ทาเกินออกมาจนบริเวณตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเน้นๆบริเวณตรงนี้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะทาแก้มที่มันค่อนข้างจะแบบเออสูงนิดนึง มันจะได้มีความเชื่อมสัมพันธ์ทไมตรีนะคะ มันดู summer แล้วป้า จากนั้นคุณต้าขอ cut เบ้าช่วงบนนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้าอยากให้มันมีความลึกลึกลงไปนิดหน่อยนะคะ ต้าจะใช้สีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาแปรงที่เราแบบว่าติดตัวสีส้มนี่แหละทาลงไปเลย เพราะว่ามันจะได้ผสมสีกัน จะได้แบบไม่น้ำตาลจ๋าจนเกินไป เพราะว่าวันนี้ต้าจะไม่ติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นนะคะ แล้วก็อยากให้มันมีมิติมากขึ้นด้วย จากนั้นก็ blend นิดนึงนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ตัว Liquid Glow นะคะ นี่เบอร์ศูนย์หนึ่ง Daydream จะเป็นสีแบบมีความขาวมุกนิดนึง ดูดิละเอียดมากเลย มันจะมี pearl ที่แบบค่อนข้างละเอียดอนูแบบทำให้ผิวเราดู glow glow ได้นะ จริงๆ สามารถผสมกับรองพื้นแล้วเราก็สามารถที่จะนวดลงบนผิวไปได้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบบว่าผิวดู glow ขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่เฉพาะได้เป็นไฮไลท์อย่างเดียวนะ ในนี้เขามีวิตามิน E ด้วยเด้อเราก็จะมาทาตรงหัวตาแบบนี้ อู้ แล้วก็ blend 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 ตัวนี้ไม่เหนียวเลย พอทาไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะแห้งไปนะคะ แล้วก็ประกายแบบกำลังดี หัวตาเราดูแบบสว่างเบิ่ง คือทุกคนเห็นสีขาวทุกคนจะรู้สึกว่าโหแม่เกินไปปะไม่เกินไม่มีอะไรเกินไปปะเปิดไฟให้ดวงตา แล้วก็เราจะทาที่ตรงกลางตาข้างล่างนะคะ เพื่อจะให้มันดูเห็นปะมีเหมือนแบบตาสดใสสุกโซนเวลาเราไปอยู่กลางแดดอะไรเงี้ย มันจะได้แบบอะไรนะคะ มันไม่มี dolly eye คือตาไม่ทำ dolly eye แต่ตาทำไมดูมีประกาย พอใช้ Liquid Glow ค่ะ everpink ค่ะ ตัวอายไลเนอร์ต้าใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแบบเข้มๆ จะไม่ใช้สีดำนะวันนี้ หางเราแบบกักๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอติดขนตาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ในเรื่องของขนตานะคะ จะติดเป็นช่อใหญ่ๆก็ได้ หรือติดเป็นช่อเล็กๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวต้าจะติดเป็นแผงหนึ่งแผง แล้วก็ค่อยแซมทีละช่อลงไปนะคะ มันจะได้มีความชี้ๆแล้วก็ติดขนตาล่างด้วย เพราะเราจะไม่ปัดนะคะ เพราะขี้เกียจ เรียบร้อยนะคะ งานตาง่ายๆ ไม่ยากเห็นปะอี water water ที่แบบเราเอาตัว glow อะมาใส่ข้างล่างอะอุ๊ยตาดูแบบโอ๊ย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 เดี๋ยวเราไปทาแก้มกันดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปปัดแก้มนะคะ ต้าขอแนะนำว่าให้ shading ก่อน เพราะเราอยากให้แก้มเนี่ยมันมีความแบบทับพาดอ่าเดี๋ยวเราจะแบบว่าใช้ตัว liquid blush นะคะ เบอร์ศูนย์สี่นะคะ มาจุปุจุปีเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวนำร่องในการก่อนจะเฉดเพราะว่าต้าไม่อยากให้เฉดมันดูน้ำตาลมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพราะไม่งั้นมันจะดูเข้มไปหมดนะคะ ใช้คุณน้องเบอร์ ศูนย์สี่ ก่อน มันจะเป็นสีออกแนว มันชื่อ Sunset Vibe นะคะ สีมันออกแนวประมาณประมาณนี้ มันจะแบบไม่น้ำตาลจ๋า ไม่ชมพูเวอร์นะคะ ซึ่งเราก็จะลงไปประมาณนี้ก่อน เราก็ใช้จะนิ้วก็ได้หรือว่าฟองน้ำก็ได้ง่ายดีนะคะ แบบนี้ค่อยๆลงไปนะทุกคน เพราะว่า pigment มันจะค่อนข้างเด่นจัดชัดเจน ดังนั้นเนี่ยค่อยๆ ตัวนี้แทบจะเลี่ยงในการใช้ shading ที่เป็นน้ำตาลจ๋าๆเลย เพราะว่าเราอยากให้มันดูค่อนข้างจะแบบธรรมชาติหน่อย ธรรมชาติโจโจะลงไปแบบนี้นะคะ สีมันจะแบบเราดูอย่างนี้มันจะดูเหมือนเข้มเวอร์ๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันจะค่อนข้างพอดีมากเลยนะเวลาเราเกลี่ยลงไปกับผิวแล้วก็ดูดิเกลี่ยง่ายมากทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้แบบทักษะอะไรใดๆ สามารถเติมทับแป้งได้เลยนะ เพราะว่านิต้าก็เติมทับแป้งลงไปนะคะ มันก็จะไม่เป็นคราบ มันก็จะแบบเนียนละมุนไปเลย เราก็จะได้กรอบหน้าที่ดูไม่แบบน้ำตาลเวอร์อะไรอย่างเงี้ย ตรงจมูกก็เหมือนกันนะคะ แต่เดี๋ยวตรงจมูกเราจะมีสีน้ำตาลทับลงไปหน่อย เพราะว่า คือต้าไม่มีดั้งนะคะ จริงๆ ถ้าใครชอบแก้มที่ดูบ่มๆ ไม่ต้องการความสดใสใดๆเนี่ย ก็ใช้เบอร์ตัว ศูนย์สี่ ทาเป็นแก้มไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูสีที่หลังมือว่าถ้าเราเอาเบอร์ ศูนย์สี่ มาทำเป็น brush มันก็จะได้แบบเห็นว่าบ่มๆแบบนี้ เห็นปะมันมีความวาววับเล็กน้อย dewy เล็กน้อยเพื่อให้ให้หน้าเรามันดูสุขภาพดี ไม่แห้งไม่ matte ไม่ตกล่องอะไรเงี้ยต้าก็จะโจ๊ะโจ๊ะตรงจมูกนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ liquid brush นะคะตัวเบอร์ ศูนย์สี่ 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 เป็นสีที่ฉันมีความแบบโปรดปราน มันจะมีความออกแดงๆก่ำๆหน่อย ถ้าเทียบกับเบอร์ ศูนย์สาม มันก็จะมีความแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้ ศูนย์สี่ ลงในบริเวณตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันดูต่อเนื่องกับตัวสี waterline ที่เราทาไว้ที่ตรงตานะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกมา แล้วก็จะทาลงไปที่หลังมือแบบนี้ก่อน สีมันแบบน่ารักอะสีแบบนี้คือมันขับให้ผิวเราดูเปล่งด้วยนะ แล้วด้วยความ dewy ของมัน มันก็จะทำให้แก้มเราดูแบบ คือให้คิดซะว่าเราจะไปเป็นสาวชาวเกาะหนึ่ง แล้วก็พาดมาตรงกลางจมูกไปเลย Summer hot จากนั้นพอเราได้แบบนี้นะคะ ต้าจะ set up แป้งแค่ช่วงบริเวณที่มันไม่ได้เกี่ยวกับโหนกแก้มนะคะ เพื่อเป็นการเหมือนว่าจัดการเคลียร์รอบสุดท้ายให้ผิวเราดู finish ที่ดีนะคะ แล้วก็ใช้แป้งคุณ everpink นั่นแหละนะคะทาลงไป ตรงช่วงที่มันเป็น dewy ด้วย brush gold แล้วอะต้าไม่ค่อยอยากให้ไปยุ่งเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็สวยของมันแล้วนะคะ ดังนั้นก็ปล่อยอืมเห็นปะเราก็จะได้ความ dewy ในเฉพาะจุดที่เราแค่ต้องการนะคะ จากนั้นเราก็เติมไฮไลท์หน่อยนะ เราจะใช้ตัว Liquid Glow นะคะเบอร์ ศูนย์สอง ซึ่งก็จะเป็นความออกแนวทองทองนิดๆ จริงๆ ใครจะใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิมต้าว่าก็ work นะ ได้ แต่แบบต้าไม่อยากให้มันขาวจนเกินไป ทาไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้ว touch ก็ได้ ตรงแก้มต้าปล่อยแล้วนะ เพราะว่าจริงๆ แล้วตัว brush มัน dewy จนแบบ แล้วก็ตรง ตรงนี้หน่อย อย่างที่บอกว่าตัว Liquid Glow เนี่ยคือเขาไม่ได้มี glitter เม็ดใหญ่นะคะ ดังนั้นเวลาทาไปเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าแบบแม่มันจะตะโกนไหม มันไม่ตะโกน มันจะ dewy แบบเห็นปะ สวยๆ ดูเป็นเงาที่แบบเหมือนแดดตามชื่อ Around the Sun จากนั้นไปทาลิปกันค่ะ มาในส่วนของ part ลิปนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนฟ้าเปรี้ยงมากๆนะคะ ก็ขอให้มองข้ามไปนะคะ ได้ยินเสียงปะ เฮ้ย ความสวยเรามันทำให้ฝนฟ้าคะนองขนาดนี้เลยเหรอ มาถึง part ลิป จะบอกว่าลิปดีแบบ จิ้มจิ้มมากมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ swatch แล้วก็จะ swatch อีกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีพูดซ้ำทำไมนะคะ คือวันนี้ต้าจะใช้สีปากให้เข้ากับสีแก้มเนาะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เบอร์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเบอร์หนึ่งเขาจะติดน้ำตาลหน่อย อยากคุมโทนให้มันอยู่ใน mood ใกล้ๆกับแก้มนิดนึงแล้วดูสดใสนะคะ คือมันเป็นลิปบาล์มที่ทุกคนอะสามารถที่จะแบบใช้ได้ตลอดเวลาคุณแม่เราคือไม่เหนียวเหนอะหนะเลย อันนี้คือเบอร์หนึ่ง และนี่ก็คือเบอร์สองสีแบบน่ารักน่าใจ น่ารักไม่ไหวแล้ว เราคือเบอร์สามจ้ะ เบอร์สามฉันว่าเบอร์สามนี่คือจะขายดีแน่ๆ เบอร์สามจะเป็นความแบบส้มอิดหน่อยติดแดงนิด แล้วก็คือเบอร์สี่เบอร์สุดโปรดของดิฉันนะคะ จะมีความทับทิมมะแกวแตงกวานะคะ จะแบบว่าสวยมากแล้วเนื้อคือทับกี่ layer ก็ไม่เหนอะหนะไม่หนาแล้วสีทำออกมาดีมาก ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็ได้ เราก็สามารถทาใน everyday ในชีวิตประจำวันได้เลย ทาไปได้ทุกๆวัน ทาไปได้ตลอดที่สำคัญคือมันไม่มีพวกพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน จี เอ็ม โอ free แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นสารที่อันตราย และสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ลิปบาล์มตัวนี้ของ everpink นะคะ ไม่มีสารอันตรายที่ทำให้น้องปะการังเดซมอเรก็คือมันจะเป็นสูตรที่เป็น Reef Safe นั่นเองนะคะ สารสกัดในนี้ไม่เป็นอันตรายต่อน้องปะการัง ถ้าเราจะทาไปขึ้นเรือทำคอนเทนต์แบบแม่วันนี้หนูจะดำน้ำหนูต้องแต่งหน้านิดหนึ่งแล้วพอถ่ายเสร็จปุ๊บเราจะต้องลงไปดำน้ำนะคะ ตัวนี้สามารถทาลงน้ำได้เลย วางใจได้รู้สึกว่ารักโลกขึ้นมาโดยทันทีนะคะ ทาได้ไปเรื่อยๆ ทาซ้ำทาซ่าทาระหว่างวันนะคะ ก็ไปเลือกเอาดูว่าสีสีไหนที่เข้ากับหัวใจของคุณนะคะ แต่วันนี้ที่ฉันจะใช้ สอง สาม สี่ เพราะว่าเบอร์หนึ่งอาจจะอยู่ในความน้ำตาลไปหน่อยก็อาจจะทำให้ลุค undertone ดูเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ สอง ลงไปก่อนตามด้วย สาม แล้วก็เราเลือกด้านในด้วยเบอร์สี่นะคะ เอออีกอย่างข้อดีที่ลืมบอกนะทุกคน มันกัน ยู วี เอ ยู วี บี ด้วย ยู วี เอ เป็นแบบ ยู วี เอ ขีดสองอ่ะ ก็คือเป็น ยู วี เอ ที่แบบขั้นกว่าอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถที่จะแบบวางหัวจิตหัวใจทาออกแดดได้อะไรได้ทำกิจกรรมแล้วดูสิ เฮ้ยเป็นคนออกกำลังกายอะค่ะจะปากเป็นสีชมพู จากนั้นเราจะตามด้วยเบอร์ศูนย์สามลงไปนะคะ ศูนย์สาม จริงๆเราจะทาลงไปเลยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเผื่อสำหรับใครบอกคุณแม่หนูอยากลองใช้แปรงได้ไหมได้ เราสามารถที่จะใช้แปรงโจ๊กโจ๊กลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทาลงไปได้ มันก็จะได้ finish แบบหนึ่งที่จะมีความเรื่อขึ้นอย่างนี้ อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากคือแบบมันเหมาะสำหรับคนที่ก็ต้องทาบำรุงแต่หนูก็ต้องการสีไม้เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ปากสีชมพูสวยงามอย่างต้าเป็นคนแบบปากดำเนี่ยขอบปากดำก็มีช่วยกลบหน่อยไหมให้หนูหน่อยไหมตรงขอบนะคะก็เกลี่ยให้แบบว่าเบลอๆหนึ่งเฮ้ยโดนขยี้มาท่ามกลาง on the beach จริงๆแค่สองสีเนี่ยก็สวยแล้วแต่ว่ามันเสียชื่อบารอคต้านะคะสองสีมันน้อยไปเราก็จะเติมด้วยเบอร์ศูนย์สี่เราจะโจะลงไปเลยเพราะเราต้องการความเข้มนะคะจริงๆใช้เบอร์ศูนย์สี่อย่างเดียวนะไม่ได้ปูอื่นๆนะแล้วแบบวันที่ไม่ได้แต่งหน้านะและกรีดอายไลเนอร์อย่างเดียวมันจะดูแบบเป็นลุคที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะดีดี ก็จะได้ลุคที่ดูแบบสดใสซาบซ่านนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเอออาจจะมีแบบติดใบทานตะวันนิดนึงเพราะอุตส่าห์ซื้อมาแล้วนะคะก็ต้องติดนิดนึงให้มันดูมีกิมมิคเดี๋ยวไปทำผ้าทำผมแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เออ คือจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าอยากให้มัน fierce อะนะ ก็แนะนำว่าไม่ต้องติดไอ้น้องคนนี้ก็ได้ แล้วก็แบบว่าทำผมตีฟาลงฟาล่า แล้วใส่ชุดว่ายน้ำแบบยั่วๆหนึ่ง แล้วก็แบบว่ายืนอยู่บนแบบท้ายเรือแล้วก็แบบ ได้เลย หวังว่าทุกคนจะชอบกับเมคอัพนี้นะคะ แล้วลองเอาไปแต่งตามกันดู แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ชอบมากกว่าเมคอัพวันนี้นะคะ นั่นก็คือของใหม่จาก everpink นั่นเอง ดิฉันถือกำแบบ ไม่ได้เรื่องมากๆนะคะ ทั้งตัว Liquid Glow นะคะ ที่เป็นตัวไฮไลท์ แล้วก็ตัว Comfy Balm ที่เป็นลิปบำรุงที่แบบว่าเลิศประเสริฐสีสี่เบอร์มีมีซื้อให้หมดนะคะ และก็ตัว Liquid Blush นั่นเองนะคะ ที่เป็นคุณน้อง Liquid ทาแก้มนั่นเองหรือว่าเป็น Blush On แบบ Liquid เป็นน้ำๆนะคะ ก็จะได้ความแบบเห็นว่า Glow Dewy หน้าแก้มดูมีสุขภาพดี เออ ไปลองกันดูนะคะ เป็น everpink Around the Sun ที่เหมาะมากสำหรับ Summer นี้ หน้าร้านมีวางขายที่ EVEANDBOY แล้วก็ Bigutrium นะคะ ไปสามารถดูกันได้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าแม่หนูชอบออฟไลน์มากกว่า หนูชอบกดโค้ดกดคืนก็สามารถไปซื้อได้ที่ทั้ง Shopee Lazada นะคะ หรือว่าจะทักไปที่ Facebook เขาก็ได้ หรือว่าจะเป็น Instagram ของ everpink ก็ได้เช่นกันนะคะ มีขายทุกช่องทางเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่ชอบความสดใสซาบซ่านแล้วก็รักโลกด้วยนะคะ เพราะเป็นวีแกนและที่สำคัญคือปลอดสารพวกแพ้ทุกๆอย่างเลยใครที่แพ้ง่ายๆ แนะนำนะใครที่แพ้ง่ายๆ แพ้นู่นแพ้นี่ไปลองใช้กันดูของ everpink นะคะ แล้วก็สีสวยมากดูทุกคนแซ่ก็ดูแซ่ ส่วนวันนี้ฟ้าร้องไม่หวั่นไม่ไหวนะคะ เพราะความสวยของดิฉันเป็นฟ้าถล่มทลายจริงๆนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วถ้าใครได้แต่งลุคนี้ไปเที่ยวทะลงทะเลหรือว่าไปเที่ยวไหนเนี่ยก็แท็กมาได้ที่ IG คุณ Baroctar นะคะ แล้วถ้าใครยิ่งได้ใช้ everpink ก็อย่าลืมแท็กไปที่ everpink กันได้นะคะ เขาจะได้รู้ว่า เฮ้ย ดู Baroctar มาแล้วก็ลองไปซื้อตามอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ